สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2565 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะครับ ตามระบบของเราตอนนี้ยังคงกำลังจะเดินทางนะครับกำลังแตะนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็นการพักตัวอยู่นะครับ ยังไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนได้นะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่ามีโอกาสจะลงได้อีกหนึ่งชุด โดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นจะมีกึ่งกึ่งหนึ่งนะครับ ผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับ ปิดแท่งแดงไปเลยนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะลงได้อีกนิดนึง โดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นจะมีไม่เยอะแล้ว เพราะว่าอยู่ในโซนที่เรียกว่า over แล้วนะครับนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงอยู่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็หมายความว่าเขาก็ยังคงอยู่ในโหมดของการพักตัวนะฮะตอนนี้ก็เดินทางมา 7-8 แท่งแล้วนะฮะยังไม่ไปไหนไกลนะครับ ส่วนตลาดนะฮะตลาดก็ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับ แรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงนะฮะส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็ทรงๆว่าจะเพิ่มขึ้น เมื่อกลไกเบื้องต้นของตลาดนะครับทำให้แรงซื้อแรงขายนั้นพอๆกันหรือว่าไม่ค่อยมีปริมาณการซื้อขายนั่นเองนะครับกราฟก็จะไปไหนไม่ได้ไกลก็ยังคงอยู่ในกรอบแคบๆอยู่บริเวณนี้นะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะครับ วันนี้จะต้องปิดแท่งแดงถึงจะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลง แต่ต้องรออีกสักชุดหนึ่งก่อนด้วย Action Market อะไรหลายๆอย่างนะครับเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะตอนนี้ก็เดินทางมาแล้ว นะก็4แท่งก็ประมาณ1,000 จุดเองถือว่าน้อยมากสำหรับ time frame นี้นะครับเมื่อวานเราก็วิเคราะห์ไว้ตรงนี้บอกว่านะครับเขาอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ก่อนนะครับเขายังไปไหนไม่ไกลนะครับรอเขาเลือกทางก่อนผลปรากฏว่าก็เลือกลงมาด้วย Action Market ที่วิเคราะห์กันไว้เมื่อวันก่อนนั่นเองนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อแล้วนะครับแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นนะครับนะฮะยังไม่ confirm ว่าหากจะขึ้นหากเขาจะลงนะเขาจะสร้างลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟก่อนแล้วค่อยเดินทางนะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ในการเบรกนะครับเบรกที่เรียกว่า supply effective นั่นเองนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นหลุมเล็กๆอยู่ 2 แท่งนะฮะยังไม่ไปไหนไกลนะฮะยังสร้างหลุมเล็กๆทิ้งไว้อยู่ นะครับตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงแต่มีแนวโน้มว่าจะคงที่ก็คือไม่มีการเปิด position เพิ่มแล้วก็ไม่มีการปิด position เดิมนั่นเองนะครับทำให้แรงขายที่อยู่ในตลาดนั้นยังคงปริมาณเท่าเดิมนะฮะส่วนแรงซื้อนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับมีการปิด position ฝั่ง buy เกิดขึ้นนะครับหรือว่าอาจจะมีการโดน SL cost หรือว่าการวางแผนและบริหารพอร์ตนั่นเองทำให้แรงขายในแรงตัวทีทำให้แรงซื้อในตลาดนั้นค่อนข้างจะน้อยลงนะครับทำให้แรงค่อนข้างจะอยู่ในโหมดที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับในระยะใกล้นะครับอาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนหรือว่าอาจมีการเบรกสักหนึ่งชุดก่อนแต่การเบรกครั้งนี้ด้วยแนวโน้มและปัจจัยกระทบค่าเงินต่างๆนะครับมีโอกาสที่จะกลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับให้อยู่ในกรอบที่เป็นการ sideway ออกข้างต่อไปนะครับนะอย่างน้อยนะครับเขาจะต้องหลุดแนว resistance ขึ้นไปก่อนไม่น้อยกว่า 3,000 จุดนะครับกราฟถึงจะเดินทางส่วนขาลงนะครับจะต้องย่อตัวลงมาเกิน 3,000 จุดเช่นกันนะครับดังนั้น เราถึงจะเรียกว่ากราฟเดินทางนะครับเพราะตอนนี้เขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับใครเทรดใน time frame นี้นะครับสำหรับ Money Management นะครับนะฮะการวางแผนก็อยู่ที่สักประมาณหมื่นหนึ่งนะครับประมาณหมื่นนิดๆนะครับก็เกือบๆนะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับ 8,000 ถึง 10,000 จุดนะครับในการวาง Money Management ใคร MM น้อยนะครับสมมติว่าเป็น MM 8,000 จุดระยะเหวี่ยง 6,000 นะครับนะฮะกินไปก็เกือบ 60-70% อันนี้ก็ค่อนข้างจะเสี่ยงนิดนึงต้องเกิดตีกรอบกว้างๆหน่อยนะครับใครเรียนไปแล้วนะครับเรื่องการ Money Management จะต้องคำนึงถึงความสัมพันธ์ระหว่าง Time Frame นะครับแล้วก็คู่เงินแล้วก็ทุนนะฮะอย่าลืมนะครับนะฮะ ส่วนใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงที่เกิดจาก Action Market เมื่อวานนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาแล้ว 17 แท่งก็ประมาณ 1,000 กว่าจุดเช่นกันนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีก 1 ชุดแต่การขึ้นครั้งนี้นะครับเขายังคงจะเป็นอยู่ในกรอบที่เกาะเส้นแนวจิตวิทยาของเราอยู่ผลปรากฏว่าขยับขึ้นได้แค่ 400-500 จุดเองนะครับแล้วก็เป็น Action Market ที่ค่อนข้างจะส่งเสริมทำให้ค่าเงินดอลลาร์เกิดการขยับตัวขึ้นได้อีกนิดนึงนะครับก็เป็นสมการปัจจัยกระทบค่าเงินทำให้ทองคำนั้นมีการราคาของทองคำนั้นมีการย่อตัวลงได้ในระดับหนึ่งแต่ถือว่าไม่เยอะนะครับพันกว่าจุดนี้ไม่เยอะนะครับนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอก confirm ว่าอยากจะขึ้นแต่การขึ้นครั้งนี้นะครับเป็นเรื่องของ supply effective นะครับแบ่งกราฟให้ออกว่ากราฟเคลื่อนที่ด้วยปัจจัยอะไร นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางตรงๆแล้วก็เกิดเมื่อวานนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงเล็กๆทิ้งไว้นะครับก็เป็นรูปหลุมๆลงไปก่อนเนาะยังไม่เป็นเหวที่ลึกนะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงอาจจะลดลงบ้างเห็นไหมฮะตามกลไกของตลาดที่เรียกว่า demand โทษที supply effective ก็คือคนที่เปิด position sell นะครับตอนนี้ก็จะมีการแบ่งปิดการทุนหรือว่าวางแผนพอร์ตกันเรียบร้อยนะครับส่วนคนที่เปิด position buy ทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะอาจจะมีการโดน SL cross นะครับ SL cross นะครับไม่ใช่ SL cut นะ SL cross นะฮะใครเรียนไปแล้วเพราะว่าเราวางแผนกันไว้แล้วว่า SL cross เราอยู่บริเวณนี้นะครับ นะฮะส่วนแรงซื้อนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับถึงจะมีแนวโน้มขึ้นมาบ้างนะครับยังคงอยู่ในแดนลบเนาะตอนนี้ก็คือเป็นการลดลงของฝั่ง sell ที่อยู่ในแดนบวกนั่นเองนะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้เรื่องกลไกเบื้องต้นของตลาดนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่1 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะในระยะใกล้นะครับอาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเบรกค่อนข้างจะแรงเลยทีเดียวนะครับมีโอกาสที่จะเบรกนะครับเบรกด้วยปัจจัยกระทบค่าเงินต่างๆอาจจะขึ้นมาจบรอบเลยนะครับเนี่ยเรามารอดูกันใน week นี้นะครับวางแผนดีๆนะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะฮะสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์กันนะครับประจำเดือนมิถุนายนนะฮะก็คือวันที่ 18 กับวันที่ 25 นะครับเราเรียนวันเสาร์กัน 2 วันเลยเนาะเพราะว่าทีแรกจะเรียนติดต่อกันก็มีหลายท่านไม่สะดวกสำหรับวันอาทิตย์นะครับเพราะเป็นวันครอบครัวนะฮะ สุดท้ายนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ